มันพูดอะไรกัน
เออไม่ชอบพูดอะไรวะเอกเขาจำ
อ้าว
ชอบนินทา
ไม่ได้
กระต่าย
มันพูดถึงเตยหลายเรื่องอะ
เฮ้ย
เฮ้ย
แย่
คิดถึง
กระต่ายอยู่เนี่ยอยู่เนี่ยมึงอยู่เนี่ยอยู่เนี่ยอยู่เนี่ยแอบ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 ไม่
กูว่ามีเก้าวิมึง แอบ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 
ถ้ามันมีมันพุ่งมาหาเราแล้ว
ใช่
เฮ้ยมันเห็นกูแล้ว
แอบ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 
มันเห็นกูแล้ว
เฮ้ยมันเห็นกูแล้วมึง
เฮ้ยมันเล็งขวานเว้ยมันเล็งขวานเว้ย
เฮ้ยเชี่ยไตเอกแม่งอยู่เครื่องแล้วนี่หว่ากูไปแล้ว
มันเล็งขวาน เล็งขวานเว้ย
ปลาใคร
เตยจ๋าอยู่ไหนจ๋า
อยู่เครื่องที่ killer มากระทืบเนี่ย
โอ้ย
เฮ้ย
ปลาโดนก็ปลาไปดิขวา
เฮ้ย
เอาละ
ผมว่า killer
ไม่เคยมีคำ
ขึ้นปะ
เฮ้ยมันพังประตูแล้ว
ดีๆออกมาจากปากเพื่อนเราเลยค่ะ
ไอ้เฮียโดดลงมาหามันปลาไม่โดนด้วย
อ่าเรียบร้อย
แต่ตีโดน
เออเรียบร้อย
หนาวขนาดนี้พี่ไปนอนไหมคะ
กูต้องไปล้มในห้องปิดตาย
<laughs> มึงไม่ง่วงกันเหรอวะทำไมกูง่วงวะมึงเล่นให้มันตื่นเต้นเร้าใจไม่ง่วงหน่อยไม่ได้อะ
ได้ดิป่ะ เอาเลยมา
คุณแนบเล่นโคตรสเปก
เฮ้ยกูเริ่มแล้ววะ กูอยู่เครื่องไหนวะ
เรียกผีไล่มึงเหรอ
จริงเหรอ
มาเลย
ไม่ชอบกูอยู่หลังบ้านนะ
เฮ้ยมาเครื่องกูมาเครื่องกูมาเครื่องกูอยู่มาเครื่องกู
ไปทำอะไรหลังบ้าน
เออ
มันจะตื่นเต้นเร้าใจตอนจะตายเว้ยตอนสุดท้ายนี่
เอกมึงต้องไปล้มในห้องปิดตาย
เฮ้ยโย ห้องปิดตา
คุณอ้อพรุ่งนี้มีกดบัตรอีกแล้วแต่
คุณตื่นเช้าละดีดมาทั้งวันแล้วห้าร้อยห้าสิบห้า
line up ยังไม่มาเลย
เอ้า
คุณว่า
กดบัตร
หลุดเหรอ
เราควรจะทำยังไง
อะไร
ผีไปไหนแล้วเนี่ย
บัตร งานประกาศรางวัล
เตยเตยเตยเอ้ยต่อต่อ
เกาหลี
เปิดเหี้ยอะไรกู
ต่อ ก็มันพูดอยู่นั่นกูก็เลยคิดว่ามัน
เฮ้ยพวกมึงอยู่ไหนกันวะ
เรียกชื่อมัน
พวกมึงอยู่ไหนกันวะเพื่อน พวกมึงอยู่ไหนกันวะเพื่อน
กูอีกแก้ว
กูซ้ำ
ปล่อย
ใช่
เครื่องเดิม
ให้กูอยู่คนเดียวเด็กกูเหงา
ใช่มามา ไอ้เชี่ยกูจะหลับว่ะแม่งเอ้ยทำไงดีวะ
เอาดีๆนี่ไงกูกำลัง
เหี้ยลา
กูจะพึบ
ตื่นเต้นเพื่อนเพื่อนอยู่ไหน
กูจะฟุบ
เพื่อน อุ้ยพ่อมึงเรียบร้อยเป็นไงล่ะ
นู่น
ล้มแล้วกรี๊ดด้วย
เรียบร้อย
เครื่องระเบิด
เหี้ยผีหามึง
กูไปเครื่องเดิมกูดีกว่า
ล้มเครื่องระเบิดล้มเครื่องระเบิดเลยเครื่อง
เอ้ย
โอเค
ระเบิด
ไม่มีเสียงหัวใจด้วย
โอเคโอเค ทราบแล้วเปลี่ยนทราบแล้วเปลี่ยนไอ้เชี่ยกูไปช่วยเตยมึงช่วยวิชอปะ
ช่วยเฮียอะไรซ่อมอยู่ให้กูไปปะล่ะได้
อันเดี๋ยวกูช่วยเองกูช่วยเองไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่ได้โคมนะ
ว่าหนึ่งเรียกว่าสองว่าหนึ่งเรียกว่าสองช่วยสไตล์เอกไม่ต้องช่วยไปช่วย
กำลังไปช่วยวิชอใน
ไม่ต้อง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 
อีต่อ
บ้านใหญ่อ้าว โอ
อุ้มแล้ว
วอห้นึ่งเรียกว่าสองวอหนึ่งเรียกว่าสองไม่มีเสาขาว
ทราบทราบแล้ว
เสร็จหนึ่งเครื่องวอหนึ่ง
เสร็จแล้วเครื่องล็อกด้วยมีเดดล็อก
วอหนึ่งเรียกว่าสองให้
หลุด
บ๊ายบ
หลุดว่ะสุด
เรียบร้อย
าย
ยอดว่ะ เอาว่ะ
เอาอ่ะ
วอหนึ่งเรียกวอสองเพื่อนเพื่อนเพื่อนโดนดักไอ้เหี้ย
อยู่ไหนอยู่ไหนตอนนี้ผีไล่คนเดิมหรือเปล่า
ในชอนั่นแหละ
คนเดิมครับวอสอง
เฮ้ยฮุกนั้นแหละฮุกนั้นแหละระวัง
เตยเตยถอนฮุกทราบแล้วเปลี่ยน
เออสแตนบายไม่ฮุกนั้นมีนะ
เอาแล้ว
รักษาไว้ดีๆนะคะเพื่อนที่ทำอะไรแปลกๆเพื่อคุณ
แย่
วาง
ปล่อยเลยเว้ย
เนาะเตยมึงโดนแน่
วอหนึ่งเรียกว่าสองโดน
มึงเล่นอยู่ไม่ต้องรอมึงจุกตั้งใจจุกก่อนตั้งใจจุกก่อน
มันไล่มันไล่มันไล่กูมันไล่
เตยอยู่ไกลปะ
เขาอยู่บนบ้าน
กู
เฮ้ยมันเติม
เตย
วอหนึ่งเรียก
ขวาน
มันไม่เห็นไล่มึงเลยก็ให้ไปช่วยไว้ชอ
ว่าสอง วอหนึ่งเรียกว่าสอง
ไม่มีใครช่วยไม่มีใครช่วยกูจะคานไปเข้าบ้าน
วอสองทราบแล้ว กูปั่นอยู่ไอ้สัส
มันอยู่ไหนอ้าววหนึ่งเรียกวสอง
ไม่ต้องมาแล้ว
มึงไม่โคบก่อนเหรอชอบ
ไม่ได้กลัวปะเดี๋ยวกลัวมันไม่ไม่ทัน กลัวฮุกมันเกิดก่อน
มันจะไอ้นี่ไงมันจะขึ้นไปให้โหลด
แม่มึงมันมาแล้ววหนึ่งเรียกวสองวสองวสองวสามสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเข้าแล้วแล้วไอ้เหี้ยช่วยเพื่อนสักทีดิพวกเหี้ย
จุกต่อไปจุกต่อไปเฮ้ยมันไม่ให้ช่วยมันจะไอ้นี่เดี๋ยวตาเอกช่วยตาเอกอยู่ใกล้ดันบอหลี
กูจะล้มแล้วเนี่ย
เออไม่เป็นไร
ดึงแล้วนี่ไง
เดี๋ยวกูไปบังให้
มันไปแล้วล่ะเร็วๆมันกลับไปแล้ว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 
เดี๋ยวกูไปดึงมึงเลยเดี๋ยวกูไปดึงมึงเลย
โอ้ยเฮียไม่ทัน
เชี่ยฮะ
กูบอกแล้วไม่รีบไปช่วยถู
เข้าหน้าไปควาย
อัปปะโถเอ้ย
ก็ กูอยู่
บอด
อัปปะชะเยไอ้เหี้ย
ไกลอ่ะมันมันหลุดมันหลุดอปัตทเยอปัตติเทเทนะ
เดี๋ยวกูต้องรีบมึงรีบเลยเดี๋ยวกูไม่ standby ช่วยเพื่อนกู
ไอชอ
อ้าว
เรียบร้อยไอ้เหี้ย
หลุดปะไม่
เขาทำเหี้ยอะไรกันมันวสามวสี่อะ
เออโดดไปโดดไป
มสามมสี่เหรอเขาพูดกันอย่างนี้จริงเหรออะ
เฮ้ยมันพังจุกเด็กมันพังจุกเด็ก
นะไม่รู้
ไปก่อนไปก่อน
เขาพูดกันอย่างนี้เหรอมหนึ่งมสองวะ
เดี๋ยวกูไป standby มึงมึงมึงไปไปช่วย
ทราบแล้วทราบแล้ว
เอกไป
เราขำ
กำลังไปช่วยทราบแล้วเปลี่ยน
ไปสองอะไปสองอะ
กูเป็นวสองเองมึงเป็นวหนึ่งไป
ไอ้เหี้ยเอ้ยล้มสอง
โอ้โห มึงมึงสุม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 วสาม
เฮ้ยเฮ้ยทันไหมเนี่ย มันมา
แม่มึงโอ้
โอ้โห
โอ้ยเขาบังแล้ว
เฮ้ย
แต่ขยุกขยิกอ่ะ
อย่านะ อย่านะ
เมื่อกี้กูตั้งใจบังจะ
วอสาม
เอ้ยมันไล่
ตายห่าไอ้
วอสี่นอน
ใครวะ
เชี่ย
ยาก
มันพังไม้
มันไล่ใครมัน
กระทืบ
มันไม่อุ้มนะ
มันอยู่ข้างบนกับมึงเหรอ
อย่างนี้มันไม่อุ้มนะเว้ย
งั้นกูไปปั่นแล้วนะ เตยมึงไม่เจ็บอ่ะมึงช่วยมาแล้วกันกูไปแล้ว
อ้าวห้องนี้ไม่มีทางออก
นอนไม้
เต้
มันทืบเครื่อง
อยู่กูมึงดึงได้เตยเตยดึงได้อยู่กู
ดึง
กูมาแล้วกูมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยกลับมากลับมากลับมา
ไอ้เชี่ย อุ้มใครอุ้มใคร
ขึ้นข้างบน
เต้เดี๋ยวเขาช่วยแล้วเขาจะบังนะเขามีสามเปอร์เซ็นต์นะ
อืมอืม
กูเองกูเอง ช่วยด้วยกันนี่แหละไป
ไปเลยไปเลย
เอาไป
แยกก่อนแยกก่อน
มันไม่มันไม่ตามไม่ตามฮิวเลยฮิวเลยฮิวเลย
หิวปะล่ะ
ฮิวดิเฮียลีดิเนี่ย
อืม
จอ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 
เนี่ยเนี่ย
จอ เอา
เอ้า
เอา
อยู่เฉย
อย่าบังทางกันนะ
เอาเอาเอา
ๆหาไม่เจอหรอกมันหาไม่เจอหรอก มันงงเรื่องต่อทุน
แล้วเขาเป็นเป็นอันใดลือไม่ไอ้นี่วะ
เล่าแฮ
กูเลือดหมดตายเชี่ยกูวะ
ก็มึงไปนอนอ๋อมันไม่อุ้มเพราะว่าไอ้นี่ไงเพราะว่ามันกลัวมึงหลุดอีกไงใครจะไปช่วยมันอ่ะ
พบไว้
กูปั่นแล้วนะ
แล้วเครื่องบ้านใหญ่มันก็จะไม่เสร็จด้วยตอนแรกมันเยอะมากแล้วอ่ะ
เต้จะไปช่วยใช่ปะ
เข้ามาแล้ว
ผีมันอยู่บ้าน เอ็น พี ซี อ่ะ กำลังขึ้นนะกำลังขึ้นนะ
ไม่ขึ้นละมาเนี่ย
ไม่ขึ้นไม่ขึ้นไม่ขึ้น เฮ้ยไอ้เฮียมันแม่นเหมือนกันนี่หว่าเตย ไอ้เปรต
ก็แม่นอยู่นะ ช่วยได้ช่วยได้สุดยอด
ไอ้เชี่ยมันเดินเร็วจังวะ
เอ้าโดนได้ไหม
อยู่ไอชออยู่
อ๋อเชี่ยมัน
มึงอยู่ไหนอะ
มึงปั่นไปเลยเตย
ต้องให้เตยจุกแล้วล่ะ
เออเตยจุกได้อะ
ทำไมอ่ะ
เตยจุกนาน
ฮะ ได้หาอะไรอ่ะ
ไอ้เชี่ยกูติด
ตาเรายังไม่เห็นคิวเลย ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
อุ้มแล้ว
โอ้ยเฮียหูหูใกล้ว่ะตรงนั้นอะ
กูไม่น่าวนมาทางนี้เลยน่าจะไปตะบองเพชรว่ะ เก็บขวาน
เครื่องกูว่าน่าจะเสร็จ
เฮ้ยมันง้างขวานแล้วนะสองคนอะ
อ้าวไอชอ
โอ้ยโดนได้ไงอ่ะ
โดนดิกูบอกแล้วเตย
มันแม่นนะ
อะไร
เตยเตยช่วยเขาด้วย
มึง
อะไร
กำลังวิ่งฮะ มาแล้วฮะตกจากที่สูงลงมาเป็นเทวดามาโปรดมึง
ขอบใจมากมหนึ่ง
ไล่ไอชอ
สวัสดีวสอง เป็นยังไงบ้าง
ข้าเจ็บ ข้า
ข้ารู้
ข้าเจ็บพุง
อ๋อเจ้าวิ่งไปที่เครื่องกังหันเลยนะ
ไล่กู
วออะอะ
วออะอะ
มัน
วอเอะเอะวอเอะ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 
โอเคตี โอ้ยเฮียกูเดินติด
โอ้ยมันดึกแล้ว
ติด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  เครื่องนี้ป่ะเพื่อน
แต่ติดติดดิดติดติดเอาไอ้นี่ดีกว่า
น่าจะอุ้มแล้วล่ะรอบ
ไปเอาไปข้างนอกนะ
ไม่อุ้มไม่อุ้ม
เครื่องกลาง
อีต่อเขาจะเลื่อนหมดตัวไหมนี่
มันมันเติมขวานอยู่เดี๋ยวคงอุ้มแหละ
กูก็อย่างใกล้
งั้นต้องปล่อยให้มัน
อุ้มแหละ
ไม่เกลียดมึงแหละ
ต้องปล่อยให้มันโดนแขวน
ถ้างั้นอะ โป๊ไว้
ผมอยู่
เออ
มึงมึง มึงมึงเออมึงวิ่งไปสิไม่ไม่ถ้ามึงไม่วิ่งไปมันจะมันจะวนแล้วมันก็จะเจอกูไอ้เหี้ย
เอ้ยมันไม่อุ้มจริงเอกไปเลย โอเคนี่ไงนี่ไง
เจอกูจนได้ กูบอกแล้ว
เฮ้ยมึงจุกได้มึงจุกได้
ได้ก็เหี้ย เครื่องจะเสร็จไม่เสร็จ
ได้ได้ได้จริงๆเดี๋ยวกูทำเองเดี๋ยวกูทำเครื่องเอง
เออโอเค
มันเดินไปฝั่งตะบองเพชรแล้วเด้ เฮ้ยมันเดินไปปลอมว่ะมึง
ฮิวไอชอก่อน
ได้บอ มันอยู่ไหนนี่
มัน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 ขึ้นไปบ้านบ้านบันไดสูง
โอเค
มันจะอยู่ตรงกูเนี่ยแหละพวกมึงฮิวกันให้เสร็จเลย
นี่ เอ้ย
อืม
เพราะว่ากูห่วงเครื่องไงมันก็เลยจะฟาดกูให้ได้ให้จงได้
หิวกูด้วย
เอ้าแล้วมึง
ขอโทษ
มึงก็ย่างเฉยๆสิ
เออกูดิ้นไปก่อนแล้วไง
ที่เก่าเวลาเดิมเลยวะ
ไม่ได้ตั้งใจ ไป เครื่องกังหันได้ป่าวะถ้ากูไปซ่อมอ่ะ
ได้ได้ได้กูกำลังลากไปเครื่องบ้านใหญ่ใจเกเร
โอเคให้ต่อไปเลยกัน
กูไม่รู้มันตามเปล่านะ
ไปไหนกูซ่อมอยู่เครื่องนี่
เครื่องกังหัน
มึงมันไม่ตามมันห่วงกังหัน
ข้างหลังมึงนี่
อ้าวอันนั้นใครอีเอกนี่หว่า
ห่วงกังหัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยห่วงกังหันกลับกังหันกลับกังหัน
เหี้ยก็ซ่อมอยู่กับมึงอะ
อ้าวเหรอ งั้นกูไปเครื่องตะบองเพชรดีกว่าไหมนี่
ผีกำลังเดินไปตะบองเพชรผีง้างตรงตะบองเพชร
กูอยู่เครื่องกระบอกเพชร
อ่ะแล้วสรุปกูอยู่กับใครวะอีต่อเขา
โอ้มันสามเครื่องติด
กูอยู่กับอีเ
อยู่กับ
นะเนี่ย
อก
อีเอกอยู่กับกูนี่
เออกูอยู่กับมึง
กูอยู่คนเดียวไง
เอาแล้วมึงคุยกันยังไงเนาะไม่รู้
กูก็บอก
งงไหม
เรื่อง
อยู่ว่ามึงไงอยู่กับอีเอก
หลอนอะไร
มันไล่กูมันไล่กู
กูอยู่ต่ออยู่กังหันกูอยู่กังหัน
โอ้โห ไม่ไล่วะเขา
ไอ้เชี่ยเขาคุยเชี่ยพวกคุณพวกคุณฟังมาแล้วพวกคุณรู้เรื่องไหม
หันเขาไปเก็บขวาน
เฮ้ยมันมันมันไปตะบองเพชรมันไปตะบองเพชร กูเสร็จกังหันแล้วนะ
เราว่า
กูเสร็จกังหันไม่ได้มันหัว
มันไปกลางอ่ะ
เออ
กังหันมันหัวกังหัน
พี่วออย่าหนีกัน
เฮ้ยหัวกังหันเก้าเก้าแล้วใครมาแตะให้กูทีดิได้โปรดเถอะใครไม่เจ็บอ่ะ
ไม่ไม่ กูกูเดี๋ยว กูเอา
ต้องคนไม่เจ็บเท่านั้น
กูไปไม่ได้ละ
งั้นเติมมันซ้ำเครื่องนี้ เดี๋ยวกูไปกับกังหันเอง
โอเค
เครื่องนี้ก็เก้าสิบแล้ว
มันสามเครื่องยาวบอกไม่ใช่เหรอ
ไม่ไม่
แต่กังหันทีแต่ผีอยู่ตรงนี้เลยนะกูวนกังหันเนี่ยแต่แตะได้มาแตะไม่ให้มันหลวยก็พออะ
โอ้ยแม่งเอ้ย
เลยทำเครื่องระเบิดไปแล้วนี่
ใช่กูทำเครื่องระเบิด
เอ้าไอ้เหี้ย อุ้ยกูเดินติดด้วยชิบหายละ
ในขณะคุณวิ่งเรามองแทบไม่เห็นคิวห้าร้อยห้าสิบห้า
ไม่ไม่มันกระทืบมันกระทืบ มันกระมันกระทืบเองไม่เป็นไรมันไอ้นี่มันกระทืบ
เราเวียนหัว
มันไม่ได้แล้ว
เออก็สองเครื่องนี้ติดเลยนะ
เออติดไปเลย
ติดเลยไอ้นี่จะเสร็จอยู่แล้วกังหันน่ะมันก็กระทืบอยู่อย่างเงี้ย
มองไม่เห็นเหมือนกัน ห้าหมื่นห้าพัน
เครื่องติดเครื่องล็อก
ไปมา
ห้าร้อยห้าสิบห้า
<laughs>
เป็นไงบ้างวะสถานการณ์วี
no มึงมันเก้าเก้าแล้วอ่ะมัน
หนึ่ง เอ้ยวีหนึ่งอะไรล่ะ
อันนี้ก็เก้าเก้า
วีหนึ่ง
ก็รอรอเครื่องไอชอก็ได้
วีหนึ่งเรียก
วสอง
วีสอง โอ้มึงมากระทืบจนจะหมดแล้วเครื่องเนี้ยไปปั่นเถอะปั่นเครื่องอื่นเถอะ
มันล็อกอยู่ไง
ไม่เครื่องมันล็อกอยู่กูรอเนี่ย
โอเค
standby
แม่กูไม่ปั่นแล้วเครื่องเนี้ย
ตะปู
เออมึงมาห่วงเครื่องอะไรตรงนี้วะ
ประตูอยู่
อยู่
ประตูอยู่
มึงกูว่า
กังหัน
ข้างกันเลยเฮีย
โนวัน มึงกูว่าโนวัน
กูก็ว่างั้นแหละหาก่อน
คิดไปเองว่า
ไม่รู้เผื่อไว้ก่อน
ประตูอยู่ตรงไหนนะบ้านใหญ่อ๋อประตูอยู่
กูอยู่ตรงเครื่อง
อยู่บ้าน
ข้างกัน
เอ็น พี ซี ใช่
เอ้ยฮันโนเต้
โอ้โหเฮียมันปามาไก่เวอร์
ผือมาผือมา ผือมาได้ผือผือผีอยู่ประตูบ้านใหญ่
อืม เฮ้ยเฮ้ยเก
กูเปิดประต
ิน
ู
เปิดไม่ได้เหยียบประตูเหี้ย
เราว่าคุณมี
งั้นต้องไปอีกประตู
เต้ไม่
โนวันคุณวิ่ง
นึงอ่ะ
พับเหรอ
เร็ว
ไม่ครับ เปิดเธอวนอีกรอบนึง
กูไปเปิดประตูกังหันละกัน
What
ไม่ต้องมา
ไม่โนวัน
ไม่วนหรอ
ประตูกังหันประตูกังหันนะ
เก้าเก้า
เปิดเลยเปิดเลย
โอเคเปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย เตยบังหลังให้ทีดิ
ไปดิ
เตยมึงดูผีก่อนอันดับแรก
อยู่ข้างนู้นเหรอ
ไปไป เฮ้ยพี่โชไอ้เหี้ยไอ้สัตว์เอ้ยติดขอบชนะ
อ๋อโดนหัว
กูบังให้อยู่
มองไม่ได้มันปลาเฉียง คุณว่าคุณมีโนวันเราว่าคุณมีโนวันคุณวิ่งเร็วไม่ใช่เราระแวงไว้ก่อน
เกมที่ดี
เขาไม่มี
รอดสี่ ผีแขวนได้แค่หนึ่ง
รอดสี่สวย
กับเลือด
มันเกลียดมึงอะดูแล้วอะ
ศูนย์
รอดตี
เกลียดเลย
ได้ลงคอ
สุดยอด
ไปยัง
ไปดิ
ไป
ตึงดูผีก่อน
เกมสุดท้ายสวยสวย
กี่เกม
ง่วงชิบหาย